ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຢູ່ກັບຊ່ອງບ່າວຄຳພາທ່ຽວ Channel ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍທຸກຄົນ ອ່າ ວັນນີ້ບ່າວຄຳຈະພາທຸກຄົນ ອ່າ ເລາະຊົມເຂດ ອ່າ ໜອງສະພັງເລນເບິ່ງເນາະວ່າເປັນຈັ່ງໃດໃນປີ ສອງພັນຊາວສາມ ນີ້ ໜອງສະພັງເລນໃນຄວາມຊົງຈຳຂອງທຸກຄົນນີ້ມັນ ອ່າ ຈະເປັນຄືປັດຈຸບັນນີ້ບໍ່ເນາະ
ນີ້ແມ່ນພາບຂອງສວນເຍົາວະຊົນໜອງສະພັງເລນສະໄໝແຕ່ກີ້ທຸກຄົນ ຈະມີອາຄານ ມີຕຶກ ມີ ອ່າ ລົດຊິ່ງເນາະ ມີບ່ອນຂີ່ມ້າໝູນ ແລ້ວກໍມີປະຕູໂຂງທາງເຂົ້າ ມາເບິ່ງປັດຈຸບັນນີ້ຈະເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ສະພາບປ່ຽນແປງໄປຫຼາຍສ່ຳໃດ ຕິດຕາມນຳກັນເລີຍ ນີ້ແມ່ນບໍລິເວນຕັ່ງມູນຊິງຊ້າຕ່າງໆ ແລະພະທາດຫຼວງຕອນມີປະຕູໂຂງໃນສະໄໝນັ້ນ
ມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ ຄລິບນີ້ກໍເປັນຄລິບຂັ້ນລາຍການເນາະ ລະຫວ່າງ ອ່າ ຄລິບຂີ່ລົດເພາະຂີ່ລົດເລາະຫຼິ້ນເຂດບ້ານຫ້ອມ ເຂດດອນຄາຊາຍເນາະ ມື້ອື່ນເຊົ້າກໍຈະເປັນຄລິບເຂດ ອ່າ ບ້ານດອນດູ ອ່າ ບ້ານສົມຫວັງຕ່າງໆເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ນີ້ ອ່າ ອາກາດດີເນາະ ເລີຍພາທຸກຄົນມາຍ່າງເລາະຫຼິ້ນເນາະ ເຂດໜອງສະພັງເລນເບິ່ງ ນີ້ເປັນວັດໜອງບອນທຸກຄົນເນາະ ກຳຂວາມືນີ້ແມ່ນວັດໜອງບອນເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ກໍເປັນວັດ ອ່າ ໃຫຍ່ຄືເກົ່າເນາະ ພໍສົມຄວນ ສ່ວນດ້ານໜ້າຂອງບ່າວຄຳນີ້ກໍເປັນຕະຫຼາດຂອງກິນສຸກເນາະ ມື້ນີ້เราจะຈອດລົດໄວ້ຕະຫຼາດຂອງກິນສຸກ ແລະຈະພາທຸກຄົນຍ່າງເລາະຫຼິ້ນເນາະ ບໍລິເວນສວນໜອງສະພັງເລນວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຕິດຕາມນຳກັນ ຕອນນີ້ເວລາປະມານຫ້າໂມງປາຍທຸກຄົນເນາະ ລົດຕິດແຮງ ດຽວໄປຝາກລົດແລ້ວเราจะຍ່າງຫຼິ້ນນຳກັນເນາະ ນີ້ຕະຫຼາດກາງຄືນເນາະ ຕະຫຼາດຂອງກິນສຸກໃນປັດຈຸບັນນີ້ ທຸກຄົນຢູ່ດ້ານໜ້າໜອງສະພັງເລນກໍຈະເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງເນາະ ຮ້ານຂາຍຂອງກິນຕ່າງໆເນາະ ເຄື່ອງທອດຂອງ ອ່າ ແນວຢູ່ແນວກິນວ່າຊັ້ນຊະ ເດ ອັນນີ້ກໍເປັນຮ້ານຂາຍເຕົ້າຫູ້ເນາະ ທີ່ບ່າວຄຳມາຖ່າຍປະມານ ອ່າ ສອງອາທິດກ່ອນທຸກຄົນເນາະ ບັນຍາກາດກໍຈະເປັນປະມານນີ້ ຕອນນີ້ເວລາປະມານຫ້າໂມງປາຍ ທ້ອງຟ້າກໍກຳລັງສວຍງາມທຸກຄົນເນາະ ຕາເວັນຕົກດິນ ຊັນເຊັດເນາະ ໃນຕະຫຼາດຂອງກິນສຸກທຸກຄົນເນາະ ຫຼືວ່າສະຕຣີດຟູດທາດຫຼວງເນາະ ຈະມີຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຢູ່ ຢູ່ບໍລິເວນນີ້ທາງໜ້າ ລົດກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນທຸກຄົນເນາະ ຄົນມາຈັບຈ່າຍໃຊ້ສອຍ ມາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງນະ ດຽວບ່າວຄຳຈະພາທຸກຄົນຍ່າງໄປຊົມ ອ່າ ສະພາບໜອງສະພັງເລນໃນປັດຈຸບັນທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍລໍຖ້າ ອ່າ ຂ້າມທາງຢູ່ ລົດກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນ อ่ะ เดินทางต่อทุกคน บริเวณด้านหน้าก็จะมีเท็กซัสอ่าชิคเก้นทุกคนเนาะเป็นร้านขายเบอร์เกอร์ร้านขายเครื่องร้านขายอ่าเพิ่นฮ้องว่าหยังอาหารฟาสต์ฟูดเนาะอ่านี่ก็จะเป็น Amazon ทุกคนเนาะคาเฟ่ Amazon ที่จริงประตูสวนหนองสะพังเลนบ่อนเก่าก็อยู่จุดนี้ทุกคนเนาะก็จะฮ้องว่าสวนเยาวชนธันวาเนาะอันนี้ก็มีอ่าบริการในปัจจุบันนี้มีอ่าร้านซินดาดลาวเดิมทุกคน และด้านหน้าเพิ่นก็จะเขียนใส่ว่าสวนสาธารณะหนองสะพังเลนเนาะหนองสะพังเลนพาร์คอ่าด้านหน้านี่น่าจะเป็นอ่าดอกไม้น้อยเนาะเป็นวัชพืชทุกคน ก็งามไปอีกแบบเนาะนี่ในการถ่ายอืมอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนย่างเลาะชมบรรยากาศนำกันเนาะว่าปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดเมื่อตะกี้บ่าวคำมานี่เขตนี้นี่จะเป็นบ่อนลิ้นของเด็กน้อยทุกคนเนาะเพิ่นฮ้องว่าสวนเยาวชนธันวาเนาะปัจจุบันนี้ก็มีการปรับปรุงมีเดินหญ้ามีร้านอ่าค้าขาย ส่วนหนึ่งเนาะอยู่ตามบริเวณนี่แหละนี่อันนี้ก็ต้นไม้กากะเลาเนาะมานี่ก็มาถ่ายบัรยากาศเนาะเนื่องจากเดินทางตลอดโพดขับรถตลอดโพดรอบนี้ก็พามาย่างว่าซี้ซะด้านในก็จะมีอ่าอาคารมีหอทุกคนเนาะอันนี้เพิ่นว่าหอแม่นหยังอันนี้อ่ะเดี๋ยวบ่าวคำพาย่างเบิ่งบัดหนึ่งเพิ่นเขียนใส่ว่าหอพญาจันทบุรีประสิทธิศักดิ์เนาะทุกคนเนาะนี่เพิ่นกำลังจะติดตั้งทุกคนเนาะจะมีการหล่อรูปปั้นหยังต่างๆอันนี้สามารถเบิ่งเห็นพระธาตุหลวงได้ทุกคนอันนี้แม่นรูปปั้นจำลองเนาะพิธีหล่อรูปเหมือนพญาจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ทุกคนแล้วอีกบ่โดนเพิ่นก็จะตั้งประดิษฐานอยู่นี่พาทุกคนย่างเลาะเบิ่งสภาพของหนองสะพังเลนนำกันว่าเป็นจั่งใดแล้วก็มีอาคารลิ้นของเด็กน้อยทุกคนเนาะอยู่ทางด้านในหั้นส่วนมาทางนี้ก็จะเป็นร้านซินดาดเพิ่นเขียนใส่ว่าอ่า Premium Barbecue by ลาวเดิมทุกคนเนาะ
นะ ปัจจุบันนี้สภาพ คนก็ยังบ่ทันมาทุกคน อาจจะเป็นช่วงยังเว็นโพดบ่ อันนี้ก็แม่นประเภทอ่าขายเครื่องดื่ม ขายเค้ก ขายกะแล่มทุกคนเนาะ จะอยู่บริเวณนี้ เนี่ยเพิ่นเขียนซะว่าตามนิทานอุรังคธาตุเนาะได้กล่าวไว้ว่า สถานที่แห่งนี้เดิมแม่นหนองน้ำเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ใสสะอาดเย็นพิเศษตั้งอยู่เทิงสันภูเขาหลวง เป็นส่วนหนึ่งของหนองคันแทเสือน้ำ เป็นบ่อนอาศัยอยู่ของสัตว์นานาพันธุ์ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยาสิ่งทั้งปวง มีเรื่องราวกล่าวขานเป็นตำนานอย่างน่างึดง้อเกี่ยวกับสิ่งลึกลับ เป็นเส้นทางขึ้นลงและบ่อนอาศัยของพญานาค พวกกายทิพย์ผีเสื้อน้ำ และสิ่งแปลกประหลาดอาศัยอยู่ มีกกไม้ป่าแป้งกกใหญ่กกหนึ่งเกิดอยู่ข้างหนอง แตกใบปกคลุมกั้งบังฝนได้ คนบูฮานมักมาบูชาพญานาคอยู่ทะอยู่สถานที่นี้ในทุกๆปีเนาะ โอ้ ข้อมูลนี่หลายพอสมควรทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวคำอ่านให้มันจบเลยซะ สมัยของพญาจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ได้มีพระเลาะพระอรหันต์ห้าองค์ สสององค์สำหรับทุกคน มีชื่อว่าพระยะพระมหาพุทธวงศา และพระมหาสัสดีก็ได้มาปฏิบัติธรรมและสูตรขั้นปทาริตาคาถาแผ่เมตตาจิตให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่หนองคันแทเสื้อน้ำแห่งนี้เป็นประจำ พระพุทธลักขิตหนึ่งในพระศาสนาพระศาสนทูตเนาะได้เดินทางมาจากประเทศอินเดียเพื่อมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอินเดียแห่งนี้ ก็ได้มาพักจำพรรษาอยู่ที่หนองน้ำแห่งนี้ เอาทุกคนอ่านเอาซะเนาะ มันโดนมันหลายโพดเว้ย เดี๋ยวบ่คำพาย่างซะเนาะ เพราะว่าใกล้ๆนี่เพิ่นเปิดเพลงเนาะ นันหู โอ้ หนองสะพังเลนปัจจุบันนี้เป็นหนองน้ำจั่งซี้ทุกคน มีรูปปั้นพญานาคเนาะทุกคน เก้าองค์ทุกคนเนาะ หันเก้าตนซั่นดอก รูปปั้นพญานาค บ่าวคำหาเข้ามาครั้งแรกอันนี้ตั้งแต่เพิ่นปรับปรุงใหม่ทุกคน ด้านหนองน้ำก็มีปลาฝาเนาะ เนี่ยมีมีปลาฝาตัวน้อยบ่ฮู้ว่าทุกคนเห็นบ่เนาะ เนี่ยลอยยืดคอไปมานี่
ຄວາມໝາຍເພິ່ນຈະເວົ້າກໍຄືໜອງສະພັງເລນແຫ່ງນີ້ນີ້ເປັນໜອງນ້ຳທີ່ມີຄວາມເຊື່ອກ່ຽວກັບ ອ່າ ພະຍານາກເນາະ ສັດນ້ຳຕ່າງໆ ລວມທັງສັດ ອ່າ อิหยัง สรรพสัตว์ทั้งหลายหั้นนะ คล้ายๆว่า เอ่อ สิ่งที่มีชีวิตต่างๆเนาะอาศัยอยู่แห่งนี้ พวกกายทิพย์ พวกผีเสื้อน้ำอิหยังต่างๆ นี่ก็แม่นหนองสะพังเลนเนาะ คันธปริตอิหยังต่างๆ นี่ก็แม่นบริเวณ อ่า หลังร้านซินดาดลาวเดิมทุกคน ก็จะเป็นบ่อนลิ้นออกกำลังกายเนาะ มีกกตาลกกหนึ่ง บ่รู้ว่ากกตาลนี่เพิ่นเอามาปลูกใหม่บ่หรือสมัยแต่กี้เนาะ แต่บ่าวคำคิดว่า อ่า สมัยแต่กี้ทุกคนเพิ่นบ่ทันได้ปรับปรุง เพราะว่ากกตาลซั่วสิปลูกได้ส่ำนี้นี่บ่แม่นง่ายทุกคนเนาะ สรุปแม่นน่าจะเป็นกกไม้เก่าเดิมแต่กี้ทุกคน ก็พาทุกคนย่างเลาะเบิ่ง นี่ก็จะเป็นบ่อนเล่นเด็กน้อยทุกคน บ่อนเล่นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นก็มาเบิ่งกิจกรรมเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นบ่อนออกกำลังกายเนาะของ อ่า ประชาชนทั่วไปในเขตนี้ทุกคน หนองสะพังเลนมุมนี้ก็งามทุกคนเนาะ มุมนี้ก็งาม นี่ก็เป็นกกซำสา ส่วนทิศนี้ก็แม่น อ่า ทางวัดหนองบอนทุกคนเนาะ พาย่างชม ขี่รถหลายคลิปละ คลิปนี้ขอพาย่างชมซะเนาะ มื้ออื่นจะไปขี่ใหม่เนาะ ยังจะไปต่ออีกอยู่เดะนี่ คลิปเกี่ยวกับการขี่รถทุกคนเนาะ อันนี้จั่วเพิ่นก็กลับวัด เลิกเรียนแล้วกลับวัดทุกคน คันสิว่าแล้วบรรยากาศนี่ก็คักเดะทุกคนหนองสะพังเลนนี่ เป็นตามาย่างลิ้นออกกำลังกายเนาะ มี อ่า กกไม้กกตอกเป็นร่มเนาะ ย่างสะดวก ด้านนอกก็แม่นรถกำลังวุ่นๆกันอยู่ทุกคน เวลาห้าโมงแลงนี่รถเที่ยวเต็มเนาะ ด้านนอกของสวนสาธารณะ จุดนี้ก็แม่น อ่า ไฟแดงหนองบอนทุกคน นี่เพิ่นก็จะจูงหมาเลาะลิ้นตามแคมสวนนี่เนาะ ແຕ່ກີ້ເຂດນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານບໍລິການຈັກຢ່າງທຸກຄົນເນາະ ເປັນຫ້ອງການຂີ່ສະເກັດບໍ ບ່າວຄຳກໍບໍ່ຈື່ຄັກແນ່ເນາະ ແຕ່ທີ່ແນ່ໆນີ້ບ່ອນນີ້ນີ້ແມ່ນໂອນຊາເນາະ ມັນເປັນໂອນຊາ ເປັນລົດຊິ່ງຕ່າງໆເນາະ ແລະກ່ອນໜ້ານີ້ບ່າວຄຳກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຈັ່ງໃດອີກເນາະ ອັນນັ້ນແມ່ນສະໄໝບ່າວຄຳຍັງນ້ອຍເນາະ ປະມານຊາວປີ ອ່າ ໃຫ້ຫຼັງເນາະ ກໍຈະເປັນບັນຍາກາດປະມານນີ້ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນສາລາເນາະ ສາລານັ່ງຫຼິ້ນ ມີ ອ່າ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນມາພັກຜ່ອນເນາະ ຢ່ອນອາລົມຕາມນັ້ນແຫຼະໄປເນາະ ຕາມຄຳວ່າ park ຫັ້ນແຫຼະ ເປັນສວນສາທາລະນະ ບໍລິເວນອ້ອມຮອບສັງເກດຕົ້ນໄມ້ນີ້ຈະເປັນກົກສຳສາເປັນສ່ວນໃຫຍ່ທຸກຄົນເນາະ ກົກສຳສາ ກົກຕານ ນອກນັ້ນກໍໜ້າຈະເປັນກົກໄມ້ປູກໃໝ່ ກົກເກົ່າເຄົ້າເດີມກໍໜ້າຈະເປັນ ອ່າ ດັ່ງທີ່ບ່າວຄຳເວົ້າເລີຍເນາະ ກົກສຳສາສະໄໝຝຣັ່ງເສດບໍ່ຈັກເປັນຜູ້ປູກ ສັງເກດເຂດໃດທີ່ວ່າມີກົກສຳສາໃຫຍ່ໆນີ້ຈະເປັນຈຸດທີ່ຕັ້ງຂອງຕົວເມືອງເນາະ ຫຼືວ່າເປັນບ່ອນສຳຄັນຫັ້ນນະ ກໍຈະເປັນກົກສຳສາເນາະ ກົກສຳສານີ້ບໍ່ສາມາດພົບ ພົບເຫັນໄດ້ທົ່ວໄປທຸກຄົນເນາະ ສັງເກດມັນຈະຢູ່ຕາມຕົວເມືອງໃຫຍ່ເນາະ ທ່າແຂກ ສະຫວັນເນາະ Vientiane ປະມານນີ້ ກະຈາຍຕົວຢູ່ຕາມເມືອງສັງທອງ ໜ້າຈະເປັນຝີມືຂອງມະນຸດໃນການປູກຢາງຢາຢູ່ຕາມຈຸດສຳຄັນນະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າມັນບໍ່ແມ່ນໄມ້ ອ່າ ທຳມະຊາດຫັ້ນນະ ແມ່ນໄມ້ປູກ ໄມ້ສຳສານີ້ກໍງາມເດ້ທຸກຄົນ ເຂົາເອົາມາເຮັດໂຕະເຮັດຕັ່ງເນາະ ກໍຖືວ່າງາມ ງາມເຕີບເນາະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນສວນໃນທິດໜຶ່ງອີກເນາະ ກໍຈະພາທຸກຄົນຍ່າງເລາະຕື່ມ ນີ້ກໍຈະເປັນເຂດ ອ່າ ເຂົາຈະຮ້ອງວ່າອີ່ຫຍັງ ທາດຂາວທຸกคนเนาะ ທາດຂາວ ກໍຈະເປັນປູກຕົ້ນຕານປູກໃໝ່ທຸກຄົນ ຈະມີກົກໄມ້ບໍລິເວນອ້ອມຮອບເນາະທຸກຄົນ ກົກມະພ້າວ ແລ້ວກໍເຄື່ອງຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍເນາະ ປະເພດໂອນຊາ ປະເພດ ອ່າ ເຄື່ອງຫຼິ້ນທົ່ວໄປທຸກຄົນເດ້ ມຸມນີ້ກໍງາມທຸກຄົນ ເສຍແຕ່ວ່າມັນມີຍຸກຫຍ້າຫຼາຍເນາະ ພາທຸກຄົນມາເບິ່ງນຳກັນ ຍົກຫຍ້າຫຼາຍກໍອາດຈະດີໃນການໃຫ້ປາລີ້ຊ່ອນລີ້ຮົ່ມຕ່າງໆເນາະ ແຕ່ເວົ້າເລື່ອງຂອງ ອ່າ ຄວາມສະບາຍຕາສະອາດຕານີ້ກໍ ກໍບໍ່ປານໃດ ນີ້ບໍລິເວນອ້ອມຮອບທຸກຄົນ ອືມ ຈຸດນີ້ກໍເປັນດາວແດງເນາະ ຈຸດນີ້ ດາວແດງເພິ່ນກໍຍ້າຍແຕ່ພຸ້ນພຸ້ນມາທຸກຄົນ ຍ້າຍແຕ່ຝັ່ງ ອ່າ ກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດເນາະ ຫຼືວ່າກະຊວງກະລາໂຫມຫັ້ນແຫຼະ ຍ້າຍມາໃສ່ຢູ່ແຈພີ້ ເຮັດໃຫ້ພື້ນທີ່ສະໜາມຫຼວງນີ້ກວ້າງຂຶ້ນເນາະ ແປວ່າມັນເປັນກວ້າງແບບທາງຍາວຫັ້ນນະເນາະ ແຕ່ກີ້ມັນກໍບໍ່ແມ່ນກວ້າງທາງຍາວ ກໍສ່ຳຍ້າຍຫັ້ນມານີ້ກໍສ່ຳໆກັນແຫຼະທຸກຄົນເນາະ ຊາບ່າວຄຳຄິດນະ ເປັນປະຕູທາດຫຼວງທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນມ້າງອອກບໍ່ຈັກ ນີ້ກໍຈະເປັນຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງສຸຂາ ດຽວພາທຸກຄົນຍ່າງເລາະຕື່ມເນາະ ສະພາບລວມ ບ່ອນຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍ ມານີ້ກໍຈະເປັນດາວແດງ ສ່ວນເຂດນີ້ຈະຕົບແຕ່ງໃໝ່ທຸກຄົນເນາະ ສັງເກດ ຈະມີກົກໄມ້ຫາກະປູກນີ້ ຄົງດອກຈຳປານີ້ເນາະ ມີກົກຫູກວາງຕ່າງໆ ນີ້ກໍແມ່ນສະພາແຫ່ງຊາດທຸກຄົນ ທາງດ້ານຫຼັງຂອງຕົ້ນໄມ້ນີ້ ເປັນສະພາແຫ່ງຊາດ ອັນນີ້ດາວແດງໃນປັດຈຸບັນ ຫຼືເພິ່ນຮ້ອງວ່າ ເອີ ສຸສານອະນຸສາວະລີນັກຮົບເກົ່າບໍ່ທຸກຄົນ ກໍຈະເປັນຕົ້ນດອກເຂັມເນາະອ້ອມ ສ່ວນປະຕູໄຊນີ້ຈະໂລ້ນແລ້ວທຸກຄົນ ສ່ວນ ສ່ວນປະຕູໄຊນີ້ຈະໂລ້ນລະ ດັ່ງຄລິບທີ່ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ ເດີ່ນຫຍ້າກໍງາມທຸກຄົນເນາະ ອືມ ເພິ່ນຫ້າມຄົນເຂົ້າໄປ ຖ້າຊິວ່າລະເຂດນີ້ນີ້ເພິ່ນຮັກສາອະນາໄມໄດ້ດີພໍສົມຄວນທຸກຄົນ ເຂດນີ້ນະ ພາທຸກຄົນມາຍ່າງເລາະເບິ່ງສະພາບນຳກັນ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ນີ້ກໍແມ່ນກົກຕົ້ນຝາງແດງທຸກຄົນ ກຳລັງອອກໝາກຊ່ວງນີ້ ກົກຕົ້ນຝາງແດງ ມື້ນີ້ອາກາດດີທຸກຄົນ ຝົນບໍ່ຕົກໄດ້ສອງມື້ແລ້ວເນາະ ຖືວ່າ ອ່າ ນ້ຳຢູ່ພື້ນດິນກໍຍັງຊຸ່ມຢູ່ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ອາກາດມັນດີເນາະ ແຕ່ຄັນຝົນຢຸດຕົກປະມານອາທິດໜຶ່ງນີ້ແມ່ນຮັບຮອງອາກາດຮ້ອນເນາະ ເພາະວ່າ ອ່າ ຈະເບິດລະດູຝົນແລ້ວທຸກຄົນ ແລະປະມານທ້າຍເດືອນສິບນີ້ກໍເປັນຊ່ວງອອກພັນສາທຸກຄົນເນາະ ຊ່ວງອອກພັນສາກໍຊິເຂົ້າສູ່ລະດູໜາວທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກໍໄປສູ່ລະດູຮ້ອນປະມານເດືອນ ເດືອນສອງອີກພຸ້ນແຫຼະ ເດືອນສອງເດືອນສາມຂຶ້ນໄປເນາະ ກໍຈະເປັນລະດູຮ້ອນ ອັນນີ້ແມ່ນສະພາແຫ່ງຊາດທຸກຄົນ ໃນປັດຈຸບັນນີ້ສະພາແຫ່ງຊາດ ນີ້ກໍແມ່ນຊຸບເປີມາເກັດຫວຽດນາມເນາະ ມິນິມາດຫວຽດນາມ ແຕ່ກີ້ຝັ່ງນີ້ກໍເປັນໂຮງໝໍ O B ທຸກຄົນ ໂຮງໝໍ O B ເກົ່າ ເພາະວ່າອັນນີ້ແມ່ນສະພາເນາະ ສະພາ ກ້ຳຊ້າຍຈະເປັນໂຮງໝໍ O B ກ້ຳຂວາຈະເປັນ ອ່າ ສວນສາທາລະນະ ບ່ອນຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍເນາະ ເຍົາວະຊົນທັນວາ ຫຼືວ່າໜອງສະພັງເລນເນາະ ໂຮງໝໍ O B ເກົ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍບໍ່ມີແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍຮື້ຖອນລະ ອ່າ
ນີ້ກໍແມ່ນພາບຂອງໂຮງໝໍ O B ເກົ່າທຸກຄົນເນາະ ເປັນໂຮງໝໍຮ່ວມມືລະຫວ່າງຟີລິບປິນແລະອາເມລິກາ ສ້າງຂຶ້ນໃນປີ ໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍຫົກສິບ ຫາ ເກົ້າຮ້ອຍຫົກສິບເອັດ ທຸກຄົນເນາະ ເພື່ອຮັບໃຊ້ ອ່າ ໃນຍຸກສະໄໝນັ້ນ
ເພິ່ນຮື້ຖອນໄປຕັ້ງແຕ່ດົນເຕີບແລ້ວແຫຼະເນາະ ຍ້າຍໄປຢູ່ທາງ ອ່າ ບ້ານດອນກອຍທຸກຄົນເນາະ ຫຼືເຂົາຈະຮູ້ກັນໃນນາມ ອ່າ ໂຮງໝໍ O B ເນາະ ໂຮງໝໍ O B ດອນກອຍ ກໍເປັນໂຮງໝໍ ອ່າ ໃຫຍ່ສົມຄວນເນາະ ຢູ່ປະເທດລາວປັດຈຸບັນໂຮງໝໍໃຫຍ່ກໍມີໂຮງໝໍມະໂຫສົດເນາະ ໂຮງໝໍຮ້ອຍສາມ ໂຮງໝໍຮ້ອຍຫ້າສິບຕຽງເນາະ ແລ້ວກໍໂຮງໝໍ O B ແຕ່ວ່າແຕ່ກີ້ໂຮງໝໍທີ່ຢູ່ໃຈກາງເມືອງສຸດກໍແມ່ນໂຮງໝໍມະໂຫສົດກັບໂຮງໝໍ O B ຢູ່ເດີ່ນທາດຫຼວງນີ້ແຫຼະ ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ກໍເຫຼືອແຕ່ໂຮງໝໍມະໂຫສົດທຸກຄົນ ຢູ່ໃຈກາງເມືອງ ຢູ່ໃກ້ປະຕູໄຊວ່າຊັ້ນຊະ ຕໍ່ມາກໍຊິແມ່ນ ອ່າ ໂຮງໝໍ ร้อยห้าสิบ เตียงเนาะ แล้วก็ ร้อยสาม ส่วนโรงหมอ O B นี่เดี๋ยวนี้อยู่ไกลสุดเนาะ อยู่เขตดอนกอยพู้น ก็ ก็กระจัดกระจายกันไปทุกคน เพราะว่าคนในแต่ละพื้นที่จะเข้าถึงง่าย หรือว่าอิหยังก็เบิ่งตาม location เนาะต่างๆ อันนี้ก็เป็นต้น ต้นสะแป้งบ่ทุกคน เนาะ เขตนี้ก็เป็นเขตโรงหมอ O B เด้อนี่ ปัจจุบันนี้ก็แปลนเอิดเติดเนาะ คนมาย่างเล่นก็น้อยทุกคน อาจจะ อ่า เป็นพื้นที่ต้นไม้หลายโพดบ่เนาะ คนส่วนหลายเพิ่นจะย่างอยู่เดินธาตุหลวงเนาะทุกคน เดี๋ยวพาไปส่องเบิ่ง อันนี้ก็เขตโรงหมอ O B ทุกคนเด้อเนาะ ทวนคืน โรงหมอ O B บ่าวคำก็บ่รู้เดะว่า O B เพิ่น อ่า ย่อมาจากหยังเนาะ แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาฮ้องหั้นนะ ฮ้อง O B ก็ O B นำเพิ่นอยู่หั้นเนาะ อ้ายน้องผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์ คอมเมนต์บอกบ่าวคำแหน่เนาะ โรงหมอ O B น่าจะเป็นโรงหมอรับใช้ อั่น ทหารบ่ทุกคนเนาะ บ่าวคำก็บ่รู้ แต่ว่าบ่าวคำยังจื่อภาพได้อยู่ว่าโรงหมอ O B นี่มันเป็นอาคารชั้นเดียวบ่ ถือว่าแต่กี้นี่แม่นวุ่นวายแรงเนาะ เพราะว่าเป็นโรงหมอน้อยเดะ คนก็สิเข้ามาใช้บริการหลายแหน่ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วทุกคน เวลาประมาณหกโมงเนาะ มาถ่ายด่วนๆให้ทุกคนได้เบิ่งซี้นะ เพราะว่าหา หาขี่รถหลายละ อือ พามาย่างแหน่รอบนี้ บางเทื่อบ่าวคำจ่อยลงจักครึ่งขีดเนาะ พอได้มีแรงย่าง คลิประยะนี้ก็สิลงประเภท อ่า เลาะในเขต Vientiane ทุกคน ประมาณอีก สามสี่ มื้อเนาะ จะพาทุกคนไปเลาะเขตแขวง Vientiane เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้ามีโอกาสก็สิไปวังเวียงต่อเนาะ พอติดตามกันไปเรื่อยๆทุกคน ยอดวิวก็บ่หลายปานใดเนาะ เนื่องจากคลิปบ่าวคำนี่บ่ได้เฮ็ดเป็นกระแสปานใดเนาะ ก็มีแต่ฐานลูกค้าเก่าหั้นแหละเนาะ ซาเบิ่งในอันนั้นก็ได้ ซาเบิ่งในตัวข้อมูลเนาะ การเคลื่อนไหว อ่ะ นี่แม่นสภาแห่งชาติ ຄົນຈະອອກກຳລັງກາຍກັນຢູ່ແຖວນີ້ທຸກຄົນ ແຕ່ຮູ້ສຶກວ່າໜ້ອຍເນາະ ໜ້ອຍຫຼາຍ ເພາະບາງສ່ວນມັນກໍໄປແລ່ນຢູ່ເຂດ ອ່າ ເຂດຫຍັງ ເຂດບຶງທາດຫຼວງເນາະ ບາງສ່ວນ ບາງສ່ວນມັນກໍໄປແລ່ນຢູ່ເຂດປະຕູໄຊເນາະ ເຂດແຄມຂອງ ເຂດທາດຫຼວງເນາະ ກໍກະ ກະຈາຍກັນໄປຕາມທຸກຄົນໄດ້ເຫັນນີ້ແຫຼະ ອືມ ນີ້ກໍແມ່ນ ອ່າ ບ່ອນຈອດລົດຈັກ ນີ້ມັນເດີ່ນທາດຫຼວງໃນປັດຈຸບັນທຸກຄົນ ເພິ່ນຊິຈອດລົດຢູ່ທາງກາງ ແລະທາງຂອບເນາະ ແລ້ວກໍພາກັນຍ່າງອອກກຳລັງກາຍ ເອັກເຊີໄຊຕ່າງໆ ບ່າວຄຳກໍມາຍ່າງເລີຍເນາະ ຍ່າງແມັດໜຶ່ງແລ້ວກໍເມືອ ເມື່ອຍພັກຜ່ອນ ອືມ ເນີ້ຍ ລົດລາງກໍຈະຈອດຢູ່ຕາມແຄມທາງນີ້ ນີ້ກໍເປັນດາວແດງຄືບ່າວຄຳຖ່າຍມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຖ່າຍອ້ອມທິດລະ ຮອບນີ້ກໍຖ່າຍຮອບໜຶ່ງກໍຊິເປັນຫຍັງເດ້ ເພິ່ນຂຽນໃສ່ວ່າອີຫຍັງອັນນີ້ ປະເທດຊາດຈາລຶກບຸນຄຸນບໍ່ທຸກຄົນ ເອົ້າ ກໍຈະເປັນປະມານນີ້ທຸກຄົນເນາະ ຂໍອະນຸຍາດ ອ່າ ປິດຄລິບເນາະ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຕາມຊົມເນາະ ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຄຳ ເປັນກຳລັງໃຈທາງບ່າວຄຳໄດ້ສ້າງສັນຄລິບໃໝ່ໆເລື້ອຍໆເນາະ ເພາະວ່າຄັນບ່າວຄຳຍ່າງໄປຕໍ່ອີກບາດໜຶ່ງນີ້ຈະ ອ່າ ແມ່ນຫຍັງ ຈະໄປຕິດສຽງເພງລິຂະສິດຢູ່ຫັ້ນເນາະ ເຂົາເປີດເພງເຕັ້ນຢູ່ ດຽວມັນ ອ່າ ຊິລົງຄລິບບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ເອົາໜຶ່ງກ່ອນຊະ ກ່ອນປິດຄລິບ <laughs> ເອົາທຸກຄົນແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຄຳຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ຂອບໃຈທຸກຄົນຕາມຊົມເນາະ บ๊ายบาย.